เอาสู้ลูกสู้ แม่เฮาพาสู้เฮาก็สู้คือกัน เด็ก ครับขอนำเรียนให้คุณแม่เฮาเดี๋ยวทราบจักหน่อยเนาะเดี๋ยวหูจักหน่อยครับ ม้วนฟ้อนอยู่ทั้งเวทีนิดล้วนแล้วจะเป็นหมอลำเบิดทุกคนนี่แม่เอ่ย บ่แม่นหางเครื่องโดยอาชีพครับเป็นหมอลำมาเรียนกับคุณแม่น้องแปนครับ ติดต่อหอยตามแม่เฮามา เบิ่งบนเวทีนะครับมาเรียนรู้บนเวทีนะครับ สิให้ลำให้แม่ฟังเบิดทุกคนนั่นแหละผู้ละกร ครับขอบพระคุณหลายหลายเด้อคุณพ่อคุณแม่แฟนๆด้านหน้าเวทีให้เสียงปรบมือเป็นกำลังแรงใจพวกลูกหลานก็สำได้มาไล่ของใส่ข้อและแม่เอ้ยต่อไปนี่คุณพ่อเฮาสิพ่อคุณแม่เฮาสิพ่อกับเจ้าแม่ลำก่อนเจ้าพ่อลำก่อนเพิ่นนซ่อนเสียงลำกระเดืองดินแดนฟ้าถึงเวลาลำแล้วผู้สายย่นสิเปิดสากแม่ทองแปนสิเปิดสากกระตาหมากหอยศอกอ่อนตอนอ่อนตอนเซินขึ้นสู่สนามแม่แปนเลยเซินครับ ชาติก่อนเราเพียงโอ้ยเป็นอยู่ <laughs> มาแล้วครับตัวจริงเสียงจริงมอดแล้วนี่ครับเพื่ออาจารย์สายเจ้าหน่อยจิตธรรมครับผม ครับ อ่านกระตามาขึ้นมาแล้วตัวจริง บัด ได้ข้าหมากแล้วผมขึ้นมาเพิ่นมาได้ข้าหมากหมู่เท่าได้บ่ข้าหมากนั่นเพิ่นบ่ <laughs> ครับครับ คุณพ่อเฮาเพิ่นขึ้นมาเพิ่นถามหามือกองสนใจหลายว่าซั่นเห็นเพิ่นเอาหัวโขกกองตุ้มจึ้มมัดบ่ได้มักหลายว่าซั่นเพิ่นเมื่อแล้วครับเพิ่นเมื่อนี้ป่าเฮาแล้วพี่กายนี่
เมื่อใส่ เพิ่นเมื่อใส่
เพิ่นมาสวรรค์แล้วครับ
บ่เมื่อบ้านเก่าแล้ว เทค2 3 4 5
เช็ค
เป็นไดพี่น้อง ผู้สาวผมงามบ่ <laughs> ขอบคุณญาติพี่น้องแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ขอบคุณเจ้าภาพเก่า ตั้งแต่10 กว่าปีขึ้นหลังนะครับขอบคุณหลายๆขอบคุณเจ้าภาพใหม่ ขอบคุณเจ้าภาพที่กำลังคิดว่าสิจ้าง <laughs> ขอบคุณหลายๆขอบคุณสันเจ้านะครับจากมหาสารคามขอบคุณทีมงานอาจารย์นักดนตรี ขอบคุณแม่ครัว นะครับขอบคุณค่ายทิปเปิลเอ นะครับ หมอลำพาเพลิน พี่น้องเคยได้เบิ่งอยู่ในช่อง YouTube ครับ พิมพ์ว่าหมอลำพาเพลินครับ พี่น้องเลือกชมได้เลยครับ หมอลำทั่วฟ้าเมืองไทยเต็มอยู่หั่นนะครับพี่น้อง บัดนี้ฟังลำเนาะครับเนาะ อันดับแรกครับผมเป็นลำถวายครู เพื่อน้อมรำลึกนึกถึงคุณบิดามารดาผู้ให้กำเนิดเกิดมา ครูบาอาจารย์ผู้อบรมสั่งสอนให้ความรู้วิชา น้อมรำลึกนึกถึงเอาไว้ เป็นการบ่ประมาทญาติคุณนะครับพี่น้อง และอีกประการหนึ่งก็เพื่ออนุรักษ์เอาไว้เสียงลำและเสียงแคน คือมูลมรดกตกทอดจากปู่ย่าตาทวดของเฮานะครับพี่น้อง ซอยกันอนุรักษ์และส่งเสริม กราบขอบคุณพี่น้องหลายๆ นะครับ บัดนี้ล่ะสาธุสาธุ ให้ผู้ข้าบรรลุส่องแจ้งเห็นของ ขอยกมือทั้งสองใส่เหนือเกศเกล้า คุณพระพุทธเจ้ายกไว้เกศา คุณพระธรรมยกมาไว้เหนือหน้าผาก คุณพระสงฆ์นั้นหากยกไว้หัวใจ คุณพระศรีรัตนตรัยจงมาไขปัญญา คุณบิดามารดาอุปถัมภ์ปองปลูก สาธุเด้อ คุณอาจาริยานั้นมาช่วยผูกป้อหาร ปฏิภาณคำขวัญให้มีหิ่งมีวอน ให้มีจรมีเล็ง ยามลำ โอ้ยละนอ พระคุณเอ๋ย เป็นว่าเด้อคำมาสาธุเด้อข้าขอวันทานน้อม สาธุเด้อข้าขอวันทานน้อม จอมไตรไว้กระหม่อม ให้มายืนล้อมตนข้าอย่าไล่พระ บัดไทยโลกนาถนาโถ ทั้งธรรมโมให้เหลื่อมงำความกัง สังโฆเจ้าก็ละหันนำมาซอย มาลิงลำขอมาคอยปองปีนปองมา ซอยปองปองปลูกความคิด แนวทางที่ได้ปั้นแปรไขแก่ อย่าได้แว่หลงสมสนเททางปอง ทางปองเห็นของครบถ้วนม้วนตั้งแต่เขาล้างมือ นี่ตั้งอ่างอ่านถึงคุณ มือนี่ตั้งอ่างอ่านถึงคุณ เป็นจังบุญสายยนต์ในซอยหนุนความเบา คุณโนเจ้าบิดาพ่อแม่ ให้มาซอยแก่ยามข้าว่าไปผิด เสียไทยคุณแห่งอาจารย์ข้าขอวันวอนโนบใส่เหนือเสียงไว เสียงนั้นเด้อเสียงให้ไวว่าเหี่ยวสมองเปรียวเปรียวเก่ง เปี่ยวแก่งคนซาเป่งเป่งลือลำไฟลำทุกทุกกำจะต่อยตำย่อมเขาจาแดงเอาซึมส่งหาลงใจอะไรเงาเสียงนั้นเด้อเสียงหายลำเป็นสามาดังดีตุ่มเถินเสียเดินและฟอนขวยย้อนหนอนงามให้ดีเบิดไม่จากคุณถูกกำคือต่างบอกคู่ซ้อนให้มีวนมีแววมีแววเอวเลื่อนเดินยองเสียงนั้นเด้อเสียงไห้ห้องไปหน้าแม่เด็กมาแหงติวแหงติวให้มันจูบจิวจิวอันจ่อยลอยหูซับลูกคู่ลงใส่จังวาจามีค่ามีคันแหรัดเลี้ยงเสียงตอนสำนวนก่อนให้มีสัมผัสจ่อยนาวันถ้อยทองสติโจทย์ถามและแก และแกแปรใดนั่นหมายทุกขอบข่ายฝูงหมู่คนฟังทุกขอบข่ายฝูงหมู่คนฟังให้จังงางหลงนางทรงยืนซื่อสาธุนเด้อให้คือคำตั้งคุณนางให้อยู่ทรงให้ปันหงเวินปัจจภัยผืนหมื่นเขาว่าปากบอกให้มีผู้กุณนาปากบอกให้มีผู้กุณนามีเมตตาสมพรแก่คนทั้งไทยใช่หญิงล้วนมวลชนหนุ่มแม่ขอให้แล่ลำจองน้องขาผู้เดียว เดี๋ยวดูไอ้บักสายยนให้โอ้เอาผู้สาวเห็นได้เซอ ได้เซอวินง่วงปวงกระสัน สต็อปไปก่อนฝ่ายหมอแคน ก่อนอื่น10 นิ้วกับผมสายยนต์จิตธรรมพร้อมทีมงาน ขอน้อมนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์ ผู้เป็นประมุขประธานฝ่ายสงฆ์ ผู้เฝ้าวัดผู้เฝ้าว่าผู้ดำรงซึ่งพระศาสนา ผู้เพิ่นเป็นเนื้อหน้าบุญของโลก10 นิ้วของผู้ขาพร้อมทีมงานขอน้อมนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์พร้อมด้วยลูกเต่าเหลาหลานขอกราบอโหสีนำทำการแสดงณสถานที่นี้ เพื่อให้ความบันเทิงแก่ญาติพี่น้องเพื่อฉลองกองบุญกองทานของคณะเจ้าภาพเจ้าศรัทธาอย่าให้ลูกให้เต่าเป็นบาปเป็นกรรมลำในวัดอย่าให้ผู้ขาเป็นกรรม ลำในธรรมอย่าให้ผู้ขาเป็นบาปขอกราบอโหสีนำพระคุณเจ้าทุกลูกทุกองค์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งมวลผู้รักษาพระศาสนาทั้งปวงขอจะได้ตำหนิติเตียนแก่ลูกแก่เต้าขอจะได้ใส่กรรมทำโทษแก่ลูกแก่เต้าโปรดให้อโหสิกรรมจะได้เป็นบาปเป็นเวร ต่อรองลงมาขอกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่น้องทุกท่านเอ่ยอายชายยิ่งโดยเฉพาะคณะเจ้าภาพเจ้าศรัทธาญาติพี่น้องพร้อมด้วยแม่ครัวผู้หาเขาน้ำสัมปาเอาดมสมบูรณ์กราบขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ เจียวไข่ใส่ผักสะอมเจ้าแซ่บแซ่บ แจวกะปิเจ้ากะแซ่บแซ่บ เสียอย่างเดียวมันข้าว
ข้าวแนวไหนบัด ได้บ่เห็นข้าว
ข้าวเดียวเบิด
โอ้ย
อ้าวมันแซ่บเนาะ ผู้นั้นกระสดผู้นี้กระสดเบิดสัวที่ยังต่อ มีแต่แนวแสบๆมีแต่แนวนัวๆหมอแคนว่ามาสุดหนาสีดมดากไม่กลัวจักเป็ดสองเป็ดเราวะ ดีใจหลาย กราบขอบบุญขอบคุณญาติพี่น้องสิบนิ้วของหมอลำพร้อมทีมงาน ขอไหว้พี่ไหว้น้องไหว้พ่อไหว้แม่เบิดสุขูสุคน ผู้น้อยผู้ใหญ่ผู้แสผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้วไหว้เบิดนะครับพี่น้อง ไหว้อยู่เทิงห่านก็สมมติว่าไหว้เบิดสุคนก็แล้วกันคันให้หมอลำลงไปไหว้ทีละคนทีละคนมันสิแจกก่อนมันสิบ่ได้ลำ <laughs> มิฉะนั้นไหว้อยู่เทิงห่านก็สมมุติว่าไหว้เบิดสุคนเด้อแม่ครัวเด้อ เด้อแม่อีฝนเด้อ โอ้บ่ละว่าแม่อีฝนน่ะ ไหว้นี่ไหว้เพื่อหยังบัดนี้ ไหว้เพื่อความผิดความพลาดลูกหลานทีมงานเบิดสุขูสุคนสายยนทองแปนเคยล่ำดีมาแล้วลอยหานพันหานพี่น้อง ล่ำขี้ไล่มาแล้วก็ลอยหานพันหานคือกันมาเมื่อนี้จักสีดีสีซัวขึ้นอยู่กับพี่กับน้องขึ้นอยู่กับพ่อกับแม่ผู้ให้แรงเชียร์ผู้ให้แรงใจผู้ให้การสนับสนุนแก่หมอหลองหมอลำขอฝากเนื้อฝากตัวไว้กับพี่กับน้องบ้านเฮาเบิดสุขูสุคนล่ำมวนก็ถือว่าสายยนทองแปนเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติพี่น้องบ้านของเฮานะครับล่ำบ่มวนก็ให้ถือว่าสายยนทองแปนทีมงานนี้เป็นลูกเป็นหลานของพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อฮักกันไว้ดีกว่าสร้างกันแม่นบ่พี่น้องว่าฮักกันไว้ดีกว่าสร้างกันเพื่อนว่าน้ำเพิงเรือเสือเพิงป่าบิดาเพิงลูกเต่าคน เฒ่านั่นเพิงหลาน สมัยก่อนผู้เฒ่าเพิงหลาน สมัยนี้หลานเพิงผู้เฒ่า หัวดำเป็นผู้ออกหัวงอกเป็นผู้เลี้ยง คนเฒ่านั้นเพิงหลานผู้ใหญ่บ้านก็ต้องเพิงลูกบ้านจังอยู่กันเป็นเน้นต้องอาศัยพระพระก็อาศัยเน้นดอกตนคนคำลำอาศัยลุงป้าคนฟังนั้นทุกเรา ลำอาศัยหมู่เจ้า ลำอาศัยหมู่เจ้าแค้นพร้อมนั่นทำกัน เหตุฉะนั้นเพิ่นจังว่าสามัคคีตัวพี่น้อง สามัคคีสามัคคานังตะโปสุขโข แปลว่าสามัคคีพ่ายสุขมนแมงแข็งกล้านันซาลืออย่าได้ถือความหายเอาใจโตตีมูให้คิดดูเมืองถอนโอ้ยหลานเว้านั่นบอนจริงผู้ฟังเอ้ย เอ้ยโอ้ย นี่ นาม สาธุผู้ใดตบมือให้ผู้นั้นถือเลขเด้อ ตั้งแต่เป็นบ่าวจนหอดเดียวนี้มีป่านนี่ละตบมือให้ ขอบคุณหลายๆขอบอกแป๊บหนึ่งจังล่ำครับผม เป่าเพื่อความเข้าใจน้ำพี่น้ำนองบ้านเฮา มือนี้เจ้าภาพใหญ่ใจแสบปอดได้พร้อมพี่พร้อมน้อง พร้อมบ้านพร้อมเมือง สร้างบุญสร้างกุศลขึ้นมาเพื่ออุทิศให้แด่คุณแม่สุบรรณ ทินราชผู้จากโลกนี้ไปสู่ปรโลกเบื้องหนังและหลังไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นนี่คือสัจธรรมลูกหลานผู้อยู่เบื้องหลังบัดนี้มีความคิดหอดคิดถึงมีความกตัญญูกตเวทิตาจังได้พร้อมพี่พร้อมน้องสร้างบุญสร้างกุศลขึ้นมา จังว่าฟังอีกก่อนเจ้าภาพศรัทธาผู้ที่เป็นเจ้าภาพใหญ่บัดนี้ขึ้นคุณพ่อประยงเมปานีทินราช บุตรชายและบุตรสะใภ้คุณเมอนง โลหะบานบุตรสาวแล้วก็คุณเมจำเนียน ชัดทองศรีบุตรสาวแล้วก็คุณพ่อวิเชียรคุณเมเหลียนทินราชบุตรชายบุตรสะใภ้คุณเมเจียมจิตทินราชบุตรสะใภ้แล้วก็คุณพ่อดุสิตคุณเม ชดามาศทินราชนะครับบุตรชายบุตรสะใภ้แล้วก็คุณพ่อสมทรงคุณเมสุดสาครทินราชบุตรชายบุตรสะใภ้ได้พร้อมพี่พร้อมน้องพร้อมลูกหลานญาติพี่น้องบ้านเฮาเบิดสุกูสุคนได้พร้อมเพียงเฮียงนากันสร้างบุญสร้างกุศลขึ้นมานะครับพี่น้อง แล้วบัดนี้จังว่าฟังอีกก่อนเจ้าภาพศรัทธาพวกที่ท่านได้มาทำบุญมือนี้บ่มีความตานีท่านถอดปัจจัยด้วยศรัทธาเหลื่อมใสเจตนาแม่นบ่พวกคุณแม่คุณพ่อหวังความสุขีหวังยังสุขติในป่าละโลกหวังเวทความทุกข์โศกหวังสุขสำราญได้แก่นิรพานบอนสุขอันยอดยังตำก่อหวังหอดพุ่มฟ้าสวรรค์จากภาคอันสั่งสรรค์ทำท่านเพื่อเพ เสือว่าบุญนี้สิแก่ผ้าให้ไปถึงผ้าให้ขึ้นไปถึงสวรรค์ชั้นฟ้าปรโลกข้างหน้าบาดเมื่อย่ำตายหวังเว้นจากอบายภูมิทั้งสี่คือนรก เปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเป็นทีตำสาเลวซ้ำบ่มีความจบงามเหม็นข้าวกินสาบเป็นบอนผู้ทำบาปกรรมให้สามานได้ไปตกสถานสีพุ่มดังเวาจังว่าพวกโมเจ้าเวรบาปฟังบุญจังได้มาลงทุนทำทานศาลาท่านให้สงฆ์ให้พระผู้เพิ่นมีศีลเพื่อลบล้างมลทินจิตใจสะอาดเสื้อความพุทธบาทเพิ่นเทศนาเสื้อพระศาสดาเพิ่นสอนเพิ่นบอกมันบ่เสียหลายดอกบ่ตกตกใจหาละท่านลงไปทำบุญบ่เสื่อมอานิสงส์สิเหลื่อมน้ำกังน้ำบังคือผ้าสิทธิ์เพิ่นยังแสดงว่าไว้ คือภาษิตเพิ่นยังแสดงว่าไว้ว่าอายัญจะโขทักขินาทินนาสังคัมหิสุปฏิทิตาที่ครตังหิตายัสถานโส อุปกปติ แปลว่าทานนี่แลอันทานให้แล้ว ประดิษฐานไว้ดีแล้วในพระสงฆ์ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วฉันนั้นตลอดกาลนั้นตามฐานะดังนี้พระมุนีสอนไว้ให้ท่านไปอย่าได้ห่วงเด้อแม่เด้อพระมุนีสอนไว้ให้ท่านไปอย่าได้ห่วงไผผู้หวงที่ไว้ไปนาบ่เกิดผลท่านเป็นต้นเป็นบ่อเกิดของบุญเรียกว่าท่านาไม่บุญสำเร็จด้วยการให้ท่านผู้ฟังจำไว้มีใจใส่ท่านแล้วเป็นบุญคือว่า มีพลามากน้อยเป็นเรื่องเหตุผล คนผู้ท่านในแล้วเสือว่าได้ทำบุญเด้อแม่เด้อ คนมีบุญเสือว่าเป็นคนมีเขาถงเอาไว้คำว่าท่านพี่น้องคำว่าท่านแปลว่าการให้หรือว่าบริจาคหากมีผลเที่ยงแท้หากมีผลเที่ยงแท้เพิ่นแปลไว้บ่เสื่อมสูญศรัทธาเอ้ย โอ้ย นี่ นาม อันนี้ปรารภกับเจ้าภาพเจ้าศรัทธาผู้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาท่านน้อยก็สร้างท่านหลายก็ตามพี่น้องเขาเม็ดหักผักเส้นหนึ่งก็สร้างคันเฮาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเป็นกุศลในทั้งเบิดคุณแม่คิดเบื้องนางปุณณท่าสีสมัยครั้งพุทธกาล อีเขาใส่บาตรให้พระพุทธองค์แค่ปั้นเดียวยังได้เกิดเป็นนางฟ้านางสวรรค์แม่นบ่แม่ฉะนั้นขออวยโชคอวยชัยให้เจ้าภาพเจ้าศรัทธาผู้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาสร้างบุญสร้างกุศลจากอีกหนึ่งก่อนซะก่อนนอจังใส่ดนตรีนะจ๊ะ ผู้สาวข่อยคือแดงแทนนอกมือนี้ ออกไม่ได้ มือนี่แหละคอยสิเปิดบริสุทธิ์กระโปรง น้อหมอ แม่นว่าเด้อคำ โอ้ย ก่อนสิบายก็บอกกันแน่แล้วมันตื่นเนาะ แม่นว่าเด้อคำแต่สาธุเด้อศรัทธาพ่อแม่สาธุเด้อศรัทธาพ่อแม่ผมมีใจกาแก้วปอมบานลีท่านภูมิศรัทธาจากข้าท่านภูมิศรัทธาจากข้าไม่จิตป่าสาธาเลื่อมใสในบุญมีนั่นล่ะไม่เมตตาการุณท่านท่านการชอบการชอบท่านทะดกลำมอบ ลำมอบของพระสัมมารักษาศาสนาของแต่เก่าเด้อแม่นเด้อบ่มีสูญเสียเป่าดอกท่านท่านไปขอนั่นล่ะขอจะให้ใจใสเป็นบุญนั้นเลิศบอกนั่นเด้อบอกว่าได้ไปเกิดไปเกิดคักเลเมืองเมนอย่าไปความห่วงเห็นหรือความต่ำมีเด้อแม่นเด้อปรารถนาเอาที่สุขานั้นตังในนั้นแล้วได้กริพันนั่งซึ่งสุขยิ่งยอดยิ่งยอดด้วยใจเที่ยงสับปอด สับปอดบอกห่วงอะไรที่จะทั้งลงป่ามาน้อยอะไรกันสังสารนั้น
โอ้ยมวยนี่ก็ได้ เอ้าบ่เว้นตัวนี่แม่ บ่เว้นมาแล้วมาแค่นี้นี่แม่ อุ้ย
ไปแต่หำหมอลำแน่จะบายหมอแก่นยกเว้นจะคนกันเลยเนาะ น้องหมอเนาะ แม่ใหญ่นี่เล่าดื้อๆเลยโอ้น้องสาวใคร ท่านนั่นเด้อละวัตถุต่างๆเอานำปุงป่าขอให้ปราดท่านหนาเอาเด้อมุนเจ้านี่ละพันเป็นเขาคือใจคิดตันปัจจัยท่านเด้อแม่นเถื่อนนี้เถื่อนนี่ผลอยู่ซอยสู้สาธุนเด้อเทพดาพุนรู้สามทุนเด้อเทพดาพุนลูหาหลิงสองยันทีเป็นสักขีพิญญาณพิญญาระวังท่านไปเร็วสาธุนเด้อไม่ทรณีเกวเห็นดีโดยชอบบุญนั่นนาละประกอบแจกาลุงป้าเตงท่านของที่ท่านหมายมอบลงไปให้ใจใส มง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 นามานีโชคแก่พระอินทร์แนมเห็นเหลวผลท่านบ่ได้ทำเขียนใส่แผ่นท้องคำจาหลงลงสืบไว้ สืบไปบ่มีให้เสื่อมสูญชาติหน้าโพธานาคตเป็นผลชาติหน้าโพธานาคตเป็นผลจะนำหนุนมาถึงแน่นอนตอนไทยลุงเอ้ยลุงเสียอะไรเลินดอกจะผลท่านเหลวเตมีอันเดออีหยังบางเนบางเนบุก่อยเล่นดอยเพพาคำเพลงเงินบาดแปงหูแหวงทองคำท่านบาดแปงหูแหวงทองคำท่านของขาวหรือดำเครื่องกินฉันแก้วทักขาเหนียวเดินจับนาวโยมสมเวอสาธุเด้อขอให้เจ้าได้ เจ้าได้ผลนั้นอย่าเสีย สาธุเด้อเจ้าภาพเด้อ สาธุเด้อพี่น้องเด้อผู้ท่านบัตรและเบี้ยเฟืองหนึ่งสลึงไพ่ มีจิตใจศรัทธานันทีมาย่อมวล มวลท่านนั่นอย่าพากันคิดประมาทเด้อแม่เด้อ ให้คือฝนหยาดจากฟ้ามาพื้นเจ้าแผ่นดิน ลิ้นเธอน้อยก็หากคอยลายเองเหิงเหิงมากะเราเต็มคือเบาอุปมาบุญเจ้าท่านไปนิดน้อยท่านไปเถอะละน้อย หลายครั้งแม่นตืมกัน หลายเท่านั้นก็หากไงเป็นผล อุปมาคือโพ่นปวกแปลงแห้งหน่อยบ่มีถอยเพี้ยนเกลือกุนรังตั้งแต่งเจ้าท่านเงินบาทแบง ก็คือดำแม่ดังกันเหตุฉะนั้นให้คิดทำเอาเด้ออย่าสิเพลอลืมท่านที่ทำไปแล้วท่านนี้คือเป็นบารมีแก้วท่านังให้ตั้งต่อ ย่อเมื่อเอาเด้อพอย่อเมื่อเอาเด้อแม่ให้ใจใสเทียงมัน โอ้ยท่านนั้นอย่าเงียงงูให้ศรัทธาเออเออเออ โอ้ โอ้ยโอ้ย นี่ นาม หมอนี่คือลำมวนเถอะวะ